ก่อนที่เขาจะเสียจริงๆก็มีโอกาสที่จะนัดเจอกันค่ะไม่คิดว่า จะได้มาเจอกันแบบนี้ เปลี่ยนจากของขวัญนั้นนะเป็นแบบเราก็แซวว่าแบบเป็นมะม่วงแทนก็ได้ จะได้มาเจอกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะไม่กล้ามาเพราะเขาไม่ได้ซื้อของชิ้นนั้นอะไรเงี้ย
คุยติดตลกกันบอกว่า ถ้าหนังออนไป เราทุกคนน่าจะไปรับรางวัลพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยยังไม่ได้ไปงานกับแม่เลย ก็เสียใจ
เอาจริงก็ยังแบบ ช็อกอยู่นิดนึงเลย ย้อนกลับไปมันก็แบบ น่าจะคุยกันมากกว่านี้เลย อยากฟังเรื่องที่เขาเล่ามากกว่านี้
ก็ใจหายค่ะ
ความผูกพันของฟ้ากับแม่สีดา ดูจากที่เราเขียนหลายคนก็รู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างลึกซึ้งมาก
มันเป็นความมันเป็นความ
คือ ก่อนที่เขาจะเสียจริงๆก็มีโอกาสที่จะนัดเจอกันค่ะแต่เราก็ ไม่คิดว่า จะได้มาเจอกันแบบนี้
ครั้งสุดท้ายที่เจอแม่อะค่ะตอนนั้นเรา ได้คุยได้ทำอะไรร่วมกันบ้างคะ
ผมมันเยอะมากเลย คือที่ล่าสุดอะค่ะ เหมือนกับเวลาที่อยู่ในกองอย่างเงี้ยแม่เขาจะรู้ว่าแบบฟ้าจะใช้ของชิ้นชิ้นหนึ่งซึ่งแบบมันก็ค่อนข้างแบบมีราคาสูงซึ่งเขาก็จะพูดตลอดว่าเดี๋ยวแม่จะซื้อให้นะแบบตอบแทนแบบว่าเราพาเขาไปกินข้าวดูแลเขาในกองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกเขาว่าแบบ เราไม่อยากได้มันราคาสูงแม่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแบบ ไม่ได้มีตอนนั้นไม่ได้มีรายรับเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ก็หลังจากถ่ายเสร็จกันไปเราก็ไปรับรางวัลด้วยกันแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นก็คือแบบพาเขาไปทานร้านซูชิอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้ว่า เขาก็ ทานแบบทานไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเอ้ยแม่ไม่กินไม่ค่อยกินเลยเขาก็จะแบบแม่อิ่มแล้วลูกอะไรเงี้ยแต่เราก็เริ่มสังเกตอาการตอนนั้นว่าเขาเริ่มไอบ่อยกว่าตอนที่อยู่ในกองก็เลยถามว่าแบบ เดี๋ยวนี้ยังไอ้นี่อยู่ไหมสูบเยอะหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบค่อนข้างเครียดค่อนข้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็มีการ นัดกันอีกบอกว่าเนี่ยแม่เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าแม่เอาของชิ้นนี้มาให้นะแม่เตรียมไว้แล้วแต่ว่า มันตกแตกซึ่งเราอะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ของชิ้นนั้นนะต่อให้มันตกอะมันไม่มีทางแตกแน่นอนซึ่ง คิดว่าเขาแบบไม่ได้มี ปัจจัยพอที่จะไปซื้อแต่เขาทุกครั้งที่เขาเจอเราเขาก็จะอยากพูดว่าเขาจะซื้อให้ซื้อให้นะอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบเจอกันหลายครั้งแล้วเขาก็จะ แม่ลืมบ้างแม่ทำตกบ้างแม่สั่งมาใหม่แล้วอะไรเงี้ยแต่ครั้งล่าสุดที่นัดกันคือวันที่16ซึ่งเรามีงานอยู่ที่ ยูเนียนมอลล์ซึ่งอยู่ใกล้ที่พักเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกแม่เปลี่ยนจาก ของขวัญอันนั้นนะเป็นแบบเราก็แซวว่าแบบเป็นมะม่วงแทนก็ได้ จะได้มาเจอกันอะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะไม่กล้ามาเพราะเขาไม่ได้ซื้อของชิ้นนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าโอ๊ยเราได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วไม่ต้องซื้อแล้วชิ้นนั้นอะไรเงี้ยซื้อมาหนูก็ใช้ไม่ได้แล้วก็แซวเขาไปอะไรเงี้ย
เหมือนแม่ก็พยายามอยากจะให้ของขวัญฟ้า เราเขาก็แบบ อันนี้คือเราเห็นความตั้งใจของแม่ใช่ไหมคะ
เห็นค่ะก็ตอนที่ถ่ายงานด้วยกันล่าสุดอะค่ะเป็นงานโฆษณาชิ้นหนึ่งซึ่งไม่นานนี้ค่ะเขาก็พยายามโทรหาเพื่อนว่าแบบ ได้หรือยังของน้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นคุยโทรศัพท์ต่อหน้าเราซึ่งเราก็แบบ เราก็ รู้จักเขาอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเขาพยายามจะ ทำให้เห็นว่าเขาจะซื้อให้จริงๆเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังอะไรเงี้ยค่ะตลอด เป็นน้ำหอมค่ะ ใช่แต่ว่า เราแค่รู้สึกเสียดายที่ถ้าวันนั้น แบบได้เจอกันก็คงดีอะไรเงี้ยเพราะว่าถัดมาอีกวันหนึ่งก็มาทราบว่าเขาแบบเสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ฟ้าอยากได้จริงๆคืออยากเจอแม่แหละ
ใช่ คือเราจะบอกเขาตลอดว่าแบบมีโอกาสไปทานข้าวกันนะเพราะรู้ว่าเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะแบบเหงาอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เราไปถ่ายงานด้วยกันงานโฆษณาค่ะก็ เตรียมของไปให้เขาอะไรเงี้ยพอรู้ว่าเราเวลาเราเจอเขาจะเจอเขาใส่เสื้อผ้าเดิมๆหรืออะไรก็มีเตรียมเสื้อผ้าเตรียมแล้วก็สร้อยข้อมือไว้อันหนึ่งก็บอกเขาว่า แบบ หนูไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันแบบบ่อยแค่ไหนแต่ว่าให้เขาติดตัวไว้เราก็พูดเป็นแบบพูดตรงๆไว้ว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีงานก็คือนึกถึงหนูได้นะมีอะไรให้ช่วยแต่ว่าทองอันเนี้ยถ้าจำเป็นที่จะขายคือมันไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะแต่ว่า ไว้กินได้ไว้อะไรได้ติดตัวไปอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ร้องไห้
เหตุผลที่อิงฟ้าอยากให้คุณแม่ไว้ก็คือเผื่อว่าในยามฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแม่บอกว่า
ใช่ค่ะคืออยากให้เขามีอะไรติดตัวไว้สักชิ้นหนึ่งที่ยามลำบากเผื่อเราไม่ได้อยู่ใกล้เราไม่ได้อะไรก็ยังได้เอาอันเนี้ยไปแบบ ไปใช้ได้อะไรเงี้ยใช่
อะไรที่ทำให้อิงฟ้ารู้สึกว่าผูกพันกับแม่สีดามากเหมือนเราเพิ่งได้เจอ
ซึ่งแม่บอก
หนูรู้ชีวิตเขาเยอะด้วยแหละ เพราะว่าคือเหมือนเขาก็จะชอบเล่าอยู่ด้วยกันเราจะคุยกันตลอดเรื่องราวชีวิตของเขารวมถึง อาจจะด้วยความที่ บทละครวิมานหนามที่เราเล่นด้วยกันมันมีความผูกพันค่อนข้างมาก มันเลยทำให้ในชีวิตจริงเราก็ผูกพันกันไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีความเอ็นดูแกตลอด เราก็เอ็นดูเขาเพราะเรารู้ว่าแบบ คือเขาไม่มีแบบ ที่เขาอยู่ในแมนชั่นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือเขาแบบไม่มีใครจริงๆ ซึ่งเขาก็จะบอกกับพี่ซัน ผู้จัดการหนูอีกคนนึงว่า เนี่ยเดี๋ยวแม่ส่งไลน์ให้ตลอดรู้ไหมว่าแม่เนี่ยส่งให้ปอเต็กตึงทุกวัน ถ้าวันไหนแม่หายไป2วันเนี่ยคือขึ้นไปตามที่ห้องด้วยนะ แสดงว่าแบบแม่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ยังพูดเล่นพูดแซวๆกัน ซึ่งล่าสุดที่ส่งให้ก็วันที่16อะค่ะ
เมื่อกี้ฟ้าบอกว่าตัวงานที่ถ่ายด้วยกันคืออะไรนะคะ
เป็นงานโฆษณาเกี่ยวกับผมค่ะ ก็มีฉากที่เป็นการล้อเลียนภาพยนตร์อะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ on air
ยังไม่ได้ on air
อันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของฟ้ากับ แม่
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่อิงฟ้ายังอยากจะทำให้แม่แต่ยังไม่ได้ทำ
คือจริงๆก็คืออยากพาเขาไปทานข้าวพาเขาไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้ว่าแบบช่วงนั้นคือรู้แล้วว่าแม่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าไอหนักมากๆไอตลอดเวลาแม้กระทั่งแบบเราถ่ายทำโฆษณากันอยู่เงี้ยเขาก็จะไอตลอดซึ่งเราก็รู้ว่าแบบคอยดุเขาเรื่องที่ เรารู้ว่าแบบเขาเป็นคนแบบสูบบุหรี่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบแม่อีกแล้วนะอะไรเงี้ยจะคอยดุเขาตลอดอะไรเงี้ย
เวลาฟ้าดุแม่ฟังไหมคะ
เขาก็จะแบบลูกแม่เครียดแม่เหนื่อยแม่อะไรเงี้ยก็จะเป็นฟีลนั้น
อ๋อ แต่แสดงว่าแม่ก็รักเรามากเราดุได้แม่ไม่โกรธเลย
เขาก็น่าจะเอ็นดูเราพอสมควรอะไรเงี้ยเพราะถ้าพูดถึงตอนที่เราคุยกันในรถเราอะไรเงี้ยเขาก็พูดกับหนูว่าชีวิตเขาตั้งแต่เขา คือเขาใช้คำว่าตั้งแต่เขาแบบ ล้มมาเนี่ยเขาไม่เคยเจอ แบบคนที่ให้อะไรเขาเลยไม่เคยมีใครให้ไม่เคยมีของติดตัวอะไรกับเขาเลยซึ่งสร้อยนั้นก็ เขาจะแบบเก็บไว้อย่างดีอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดย้อนไปดูผลงานที่เคยร่วมทำกับแม่อะไรเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะ
หนูยังไม่รู้เลยว่าถ้าหนูกลับ โฆษณาตัวนี้ออกมาแล้วความรู้สึกเรามันจะยัง มันจะแบบ มันยังตลกอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเนื้อเรื่องมันค่อนข้างสนุกสนานแต่ดูแล้วอาจจะเป็นความทรงจำที่ดีค่ะอย่างน้อยก็เรานอกเหนือจากภาพยนตร์ก็ยังมีผลงานร่วมกันอีกอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เห็นมีการพูดถึงเรื่องสร้อยกับทางลูกสาวของแม่ว่าจะจัดการ กับสร้อยที่ฟ้าให้แม่ไว้
ค่ะคือสร้อยเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเพราะว่าดูจากข้อมือแม่อะไรเงี้ยเราก็หาเล็กๆมาให้เขาซึ่งน่าจะให้กับทางหลานสาว ของแม่สีดา
ถามเจฟบ้าง
ครับ <coughs>
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับว่าความผูกพันกับแม่สีดา
ขอบคุณค่ะ
ก็เอาจริงก็ยังแบบ ช็อกอยู่นิดนึงเลย เก่งก่อนก็ได้ครับ
ครับ ได้ได้ ก็ เหมือนกับทุกคนเลยครับก็ ที่ได้ข่าวก็ช็อกแล้วก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่ายังไงต่ออะไรแบบเนี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าในกองพวกเราแบบผูกพันกับแม่มากๆเพราะว่าแม่น่ารักกับทุกคนเลยครับ แม่จะชวนคุยชวนเล่นตลอดอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ จะเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังตลอดครับสอนตลอดว่าแบบเออนี่นะเดี๋ยวอีกหน่อยหนูดังแล้วแบบอย่าลืมแม่นะ อย่าลืมอะไรแบบนี้นะหนูต้องทำตัวแบบนี้นะอะไรแบบนี้ครับ ก็ คุยกันว่าคุยติดตลกกันบอกว่า ถ้าหนังออนไป เราทุกคนน่าจะไปรับรางวัลพร้อมกันอะไรแบบเนี้ย ใช่ก็ ยังไม่ได้ไปงานกับแม่เลยใช่ครับ ก็เสียใจครับผม
สิ่งที่เก่งเรียนรู้จากแม่สีดาค่ะ เรา
ครับ
มีอะไรบ้างคะที่เก่งแบบเดี๋ยวนำไปใช้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เก่งว่าแม่สู้ไม่ถอยจริงๆฮะ แม่ทำให้รู้ว่าแบบ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเราก็ ยังยิ้มสู้กับปัญหาได้ตลอดอะไรแบบเนี้ยถึงลึกๆข้างในมันจะเก็บอะไร ไว้เยอะมากๆอะไรแบบเนี้ยแบกรับความรู้สึกอะไรไว้เยอะ คือเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่แบกความรู้สึกอะไรไว้แต่รู้แค่รู้สึกว่าแม่สู้มาเยอะมากๆครับ
เจฟได้มีโอกาสคุยกับแม่บ่อยไหมคะ
จริงๆบ่อยบ่อยมากเพราะว่าเราเข้าซีนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับเราจะ มีซีนที่แบบ อย่างซีนวาดซีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามแม่ว่าแบบ เฮ้ยแม่เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยสมัยแม่เขาทำยังไงแม่แบบว่า ช่วงที่แบบแม่จะชอบเล่าเรื่องตอนที่แบบลูกไม่ได้บวชอะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีแบบซีนที่แบบ เขาตัดผมเราอะไรเงี้ย ย้อนกลับไปมันก็แบบ น่าจะคุยกันมากกว่านี้เลย อยากฟังเรื่องที่เขาเล่ามากกว่านี้
ความประทับใจที่มีต่อแม่ค่ะ
ที่เจฟ
เจฟแบบ สิ่งที่เราแบบจดจำไว้ในใจอะค่ะ
ผมว่าแม่เหมือนมีความเป็นเด็กอะ
อ่า
แบบตลกตลอดอะไรเงี้ยมันไม่ match กับอายุแม่
อ่า
แม่เป็นคนที่แบบ ชอบเล่นมุกให้เราขำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบางทีมันมีซีนที่เราเข้าด้วยกันนะ แม่ก็ทำให้มันแบบบรรยากาศมันแบบดีเลย
เจเห็นเจฟโพสต์ว่าผมไหว้สวยแล้วเหรอครับแม่อะไรเงี้ยมัน
คือ วันแรกที่ผมเจอแม่ ผมเข้ามาแล้วผมก็แบบตามสไตล์เด็กวัยรุ่นอ่ะ
อ่า
ก็แบบ ไหว้แบบไหว้แบบ ไหว้อะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า
แม่ก็บอกอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนการไหว้กันใหม่นะก็แม่ก็บอกว่าอ่ะไหว้อย่างนี้นะลูกอะไรเงี้ยเวลาไปเจอผู้ใหญ่เขาจะได้แบบไม่รู้สึกว่าเราแบบไม่มีมารยาทอะไรเงี้ย ก็บอกโอเคครับแม่ ตอนนี้แบบ ผมแบบตั้งใจทุกครั้งเลยที่ไหว้คนอื่นอะไรเงี้ย ตั้งแต่
แสดงว่า
มันเป็นคำสอนจากแม่เลย
ตอนนี้ ใช่
เรารู้สึกไหมว่าแม่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม่ใส่ใจทุกอย่างเลย
ด้วยเหมือน
การไหว้การอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาถ่ายทอดมาสอนเรา
ใช่ใช่ใช่คือแม่เขาจะแบบ เล่าเรื่องช่วงที่เขาเป็นนักแสดงไงว่ามันแบบยากลำบากขนาดไหนให้เขาเห็นว่าทุกวันนี้เรามีเราต้องแบบ ให้คุณค่ากับมันในสิ่งที่เราทำทุกวันเลย
อืม ซึ่งสิ่งนี้น่าจะ
ติดตัวเราไป
เราน่าจะติดตัวเราไปตลอดใช่ไหมคะความสอนแม่นี้
แน่นอนครับผมว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบหาไม่ได้มันต้องมาจาก คนที่เขาผ่านอะไรมามากมายมันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงด้วยมันเป็นเรื่องของชีวิตด้วย เขาสอนให้เราเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นด้วย
อ๋อ อย่างเรื่องนี้ค่ะทำให้แม่ได้รางวัล ซึ่งเป็นรางวัลที่แม่ภูมิใจมาก40 กว่าปีที่แม่ไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ย ตัวเราในฐานะที่แบบเนาะเป็นหนึ่งนักแสดงในเรื่องด้วยอะไรเงี้ยเรายังไงบ้างคะมันความยิ่งใหญ่
โอ้โฮวันนั้นเขาก็มีโอกาสได้รับด้วยกันครั้งหนึ่งค่ะ วันนั้นก็แบบเขาก็ดีใจก็ยังถามอยู่เลยแบบโอ๊ยแบบ จริงเหรอลูกแม่จะได้รางวัลไหมเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีชื่อเข้าชิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอวันที่ได้ก็กรี๊ดใหญ่ดีใจใหญ่ก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วก็เป็นตามที่เขาพูดอะค่ะก็คือ ตั้งแต่เล่นภาพยนตร์มาหรืออยู่ในวงการมานี่คือรางวัลแรกของเขาเขาก็พูด คือพูดเหมือน พูดคำว่าแบบแค่นี้ก็ตายตาหลับแล้วอะไรเงี้ย
คำพูดที่บอกว่าอยากจะเอารางวัลนี้ แทนดอกไม้มันเหมือนเป็น คำลาเลยหรือมันคิดว่า
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคำลาเลยค่ะเพราะคิดว่าเขาคงดีใจจริงๆรางวัลแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่
อ๋อพูดได้เลยพูดได้เลย
ครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่า มันจะกระทันหันกระชั้นชิดขนาดนี้เพราะตอนที่เห็นข่าวตอนแรกเราก็ยังแบบ ข่าวมั่วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนอิงฟ้าคือแบบเห็นเป็นโพสต์มาก่อนนะแล้วเราก็แบบ
อืม
ยังไม่ชัวร์อะไรเงี้ยก็เลยโทรถามหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีใครชัวร์อะไรเงี้ยจนอิงฟ้ามันทวิตมาว่าแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงตอนนั้นเราก็แบบเริ่มคิดแล้วว่าแบบ หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ search ข่าวอ่านอยู่สักพักหนึ่งก็แบบ เหมือนผมทำงานไปแล้วกลับมาอีกทีนึงก็คือข่าวออกแล้วอะไรเงี้ย
อิงฟ้ารู้ข่าว
ทางผู้ใหญ่ GDH ค่ะโทรมา ว่าแบบ แม่เสียนะอะไรเงี้ยใช่
เห็นว่าหลังจากนี้จะมีรางวัลรอ ภาพยนตร์เรื่องนี้อีกเยอะมากเลย
คือหนูอะดีใจมากที่รู้ว่าแบบวิมานหนามเนี่ยทำให้ แม่เขากลับมาเล่นแสดงมีภาพยนตร์มีอะไรติดต่อมาแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาแบบถ่ายเรื่องไหนเรื่องไหนเขาจะเล่าเวลาเจอเขาจะเล่าให้ฟังแม่ถ่ายเรื่องนี้อยู่นะลูกนะแม่นั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ดีใจไปกับเขาที่แบบเขาสามารถ กลับมาอยู่ในจุดที่เขาแบบ ที่เขารักได้อะไรเงี้ย
วันนี้มีโอกาสค่ะอยากพูดอะไรกับแม่สีดาบ้าง
โอ้โห เก่งอะไรเนี่ย
เก่ง เก่ง
ครับ
มีอะไรอยากบอกแม่ไหมคนสุดท้าย
ก็ อยากให้ แม่ มีความสุขครับ เดินทาง ไม่ต้องเหงาแล้วครับผม ก็ มีความสุข ครับกับ พี่ออฟ ครับผมใช่
เจฟเหรอครับ
ครับผมก็จริงๆแม่จะเล่าให้ฟังนะว่าคิดถึงลูกชายอะไรเงี้ย ตลอดเล่าเรื่องลูกชายให้ฟังแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เจอกันครั้งล่าสุดก็ยังเล่าเรื่องลูกชายตลอดอะไรเงี้ย ก็คิดว่าแม่ก็น่าจะแบบได้อยู่กับลูกชายที่แม่แบบคิดถึงแล้วอะไรเงี้ยก็ อยากส่งแม่ด้วยรอยยิ้มมากกว่าแบบไม่อยากแบบว่าเศร้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ ขอให้แม่แบบ พักผ่อนอย่างสงบแล้วก็ เราก็จะทำแบบสิ่งที่แม่สอนมาก็จะจำไว้ตลอดไป
อิงฟ้า
ค่ะก็ หนึ่งอย่างที่คิดว่าแบบ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือคงถึงเวลาของเขาแล้วค่ะที่ ขอให้การเดินทางของแม่ในครั้งนี้ได้เจอกับพี่อ๊อฟ ได้เจอกับ คนที่เขารักแล้วก็อย่างที่น้องเก่งบอกจะได้ไม่เหงาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่อยากจะบอกว่าเสียดายที่หนูมาช้าไปนิดเดียวไม่งั้นก็คงจะได้ทานข้าวกันอีกสักมื้อหนึ่ง
โอเคเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
ขออนุญาต